ทุกคนหน้าร้อนขนาดนี้แล้วชิ้นงานจากเครื่อง 3D Print ของเราจะทนไหวไหมนะ ชิ้นงานของเราจะทนร้อนได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับ Material ว่าเป็นแบบไหนที่จะทนร้อนได้มากที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใครที่มี Thermal Resistance มากที่สุดนั่นเองนะครับโดย Material ที่นิยมกันนะครับจะเป็น TPU 95A มีความ High ไปถึง 116 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว PLA ธรรมดาเนี่ยทนความร้อนได้ 59 องศาเซลเซียส ตัวทับ PLA เนี่ยทนความร้อนได้ที่ 58 องศาเซลเซียสครับ ในเรื่องของ ABS นั้นจะทนความร้อนในอุณหภูมิที่ 87 องศานะครับ และ PP จะทนความร้อนได้ในอุณหภูมิที่ 99 องศา จะมีตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็น number one เลยสำหรับกลุ่มที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับ PC ของเรานั่นเอง เขาสามารถที่จะทนความร้อนได้ถึงอุณหภูมิ 111 องศากันเลยทีเดียวครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ติดตามรายการ AM Tech กับผมปุ๊ปริน Engineer Specialist และติดตามกันในคลิปต่อไปครับ